อภัยถอดเสื้อนะครับเพราะอากาศร้อนมากเลย ผมเพิ่งกลับมาถึงบ้านนะครับเนี่ยเวลาตอนนี้ก็ประมาณ5 โมง 6 โมงเย็นแล้วนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนดีกว่า ไม่รู้ผมจะเอาไลฟ์ลงได้หรือเปล่านะครับนะใน EP หน้านะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับนะ ครับเดี๋ยวเปิดรถแป๊บนึงนะครับ นี่ครับผม อันนี้เป็นรูปหลวงปู่แหวนนะครับนะ เป็น เนื้อซิลิก้านะครับ หรือว่าเนื้อจะแก่งกว่าเรซินนะครับนะหุ้มด้วยทองแดงนะครับนะ เป็นของเก่านะครับไม่มีพระบูชานะครับนี่ อันนี้คือหลวงพ่อเพชรนะครับ อันนี้คือหลวงพ่อเพชรนะครับนะ รุ่นร่วมใจนะครับ ปี 2546 นะครับ อันนี้เป็นพระแก้วนะครับ เนื้อซิลิก้านะครับ ปี 2500 นะครับนะ แล้วก็ยังมีอีกนะครับ มีพระยืนนะครับ พระยืนพระศิวลีนะครับ พร้อมตู้เก่านะครับนะ แล้วเป็นขันเงินนะครับ เป็นขันเงินเนี่ยเต็มท้ายรถเลยครับนะ ก็จะมีพระชิ้นเล็กด้วยนะครับ องค์เล็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่เต็มกล่องเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้